หลังจากครั้งที่แล้วที่น้องจีได้รีวิวหูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีชมพูไป วันนี้กลับมาอีกครั้งกับรุ่นหูแมวสีดำค่ะ ดุดันขึ้นดูหรูขึ้น แต่คุณภาพและความน่ารักยังจัดเต็มเหมือนเดิม จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ด้วยกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีของ Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีชมพู จึงได้มีการเรียกร้องขอสีดำกันอย่างมากมาย เพราะในบางครั้งภายใต้ความน่ารักก็ยังมีความดุดันซ่อนอยู่ และนี่ล่ะค่ะ คือที่มาของ Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำ โดยตัวหูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำนี้ ก็จะยังคงมีสเปคภายในเหมือนกันกับรุ่น เค เก้า และรุ่น เค เก้า รุ่นหูแมวสีชมพูค่ะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นรุ่น สามจุดห้า หรือ เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นรุ่น เจ็ดจุดหนึ่ง ก็จะโดดเด่นกว่าเพราะเป็น Virtual Surround ค่ะ เอาละค่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ โดยเมื่อเปิดกล่องออกมาเราก็จะได้พบกับคู่มือค่ะ และลำดับถัดไปก็จะเป็นหูแมวนะคะ และสุดท้ายก็คือสิ่งที่หุ้มกันกระแทกมาอย่างดี ซึ่งหลังจากที่เราได้แกะออกมาแล้วก็คือหูฟัง Onikuma K เก้า ค่ะ รวมไปถึงสายและ controller ต่างๆที่ติดมากับหูฟังนะคะ นอกจากนี้ยัง Exclusive สุดๆ เพราะทาง Onikuma Thailand ได้ส่งแท่นวางหูฟังมาให้กับน้องจี เพื่อที่จะวางหูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำสวยๆกันไปเลยค่ะ เราจะมาลองประกอบกันดูนะคะ ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นกันยังไง ไปดูกันเลย และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของหูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาประกอบหูแมวเข้ากับตัวหูฟังกันเลยดีกว่า โดยตัวหูแมวนี้เป็นซิลิโคนที่สามารถต่อเข้าไปที่หูฟัง หรือจะถอดออกก็ทำได้ง่ายๆ แถมยังไม่ต้องกลัวอีกด้วยว่าถ้าต้องใส่ๆถอดๆบ่อยครั้งแล้วจะเป็นรอย นอกจากนี้แล้วตัวหูแมวซิลิโคนยังเกาะติดหนึบ ไม่ลื่นไม่หลุดง่าย ใส่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์หูฟังรุ่นนี้ยังคงมาพร้อมกับวัสดุอย่างอลูมิเนียมเคลือบเนื้อด้าน สัมผัสแรกอาจจะดูเหมือนพลาสติกแต่จริงๆแล้วดูแข็งแรงทนทานและมีความยืดหยุ่น สามารถบิดไปมาได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะหักงอง่ายๆค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างค่ะ หูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นนี้เป็นรุ่น เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อเพียงพอร์ตเดียวเท่านั้นก็คือพอร์ต usb นะคะ ซึ่งหลังจากที่ทำการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วจะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นที่หูฟังค่ะ หลังจากเชื่อมต่อแล้วเรามาดูในส่วนของ controller กันบ้างค่ะ โดยจะมีปุ่มเปิดปิดไฟที่หูฟัง ปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์ และด้านข้างของ controller จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงหูฟังค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าไมค์ที่อยู่ตรงนี้มันไกลปากไปหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะดึงไมค์ออกมาและปรับให้ใกล้กับปากของเราได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ในตอนที่เราไม่ใช้ไมค์เราก็สามารถเก็บเข้าไปได้แบบนี้เลยค่ะ มาดูตรงนี้กันหน่อยนะคะ ภายในหูฟังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีฟองน้ำอยู่หลายจุดมากๆ โดยเฉพาะบริเวณรอบๆหัวด้านบน อีกทั้งฟองน้ำตรงหูก็มีขนาดใหญ่ ทำให้เวลาเราใส่ก็จะไม่เจ็บ ไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรมากดทับแบบนี้เกมเมอร์ happy แน่นอน เพราะสามารถใส่หูฟังเล่นเกมได้ทั้งวันโดยไม่ต้องทนเจ็บหูอีกต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาใช้งานหูฟังตัวนี้ดูกัน เริ่มต้นที่ไมค์กันก่อนเลย หลายคนคงสงสัยว่าคุณภาพไมค์ตัวนี้เป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง test ไมค์จากหูฟัง Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำที่กำลังใส่อยู่ในขณะนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาตามหาวัตถุดิบในการ craft ของในเกม My Time at Portia กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสียงจากไมค์ชัดเจนดีหรือเปล่า การตัดเสียงรบกวนล่ะเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องจีที่ใต้คลิปด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคุณภาพของไมค์ที่ติดมากับหูฟังรุ่นนี้ ให้เพื่อนๆลองฟังและตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ว่าดีในระดับที่รับได้กันหรือเปล่า แต่สำหรับจีถือว่าโอเคเลยค่ะ มาดูในส่วนของเสียงกันบ้างค่ะ ในส่วนนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปอยู่ฟังไปพร้อมๆกันไม่ได้ เพราะงั้นน้องจีขอเปลี่ยนเป็นการบอกเล่าประสบการณ์การเล่นแทนนะคะ เริ่มต้นกันที่เกมประเภท เอฟ พี เอส ค่ะ น่าทึ่งนะคะที่หูฟังราคาไม่ถึงพันในสมัยนี้ สามารถแยกเสียงเพลงและเสียงฝีเท้าในเกมออกจากกันได้อย่างดี แถมยังแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ชัดเจนอีกด้วย แบบนี้ไม่ว่าศัตรูจะมาจากทางด้านไหนแค่ฟังเสียงก็รู้เลยค่ะ สำหรับเกมแนวริทึมหรือเกมดนตรีที่น้องจีชอบเล่น บอกเลยค่ะว่าหูฟังตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ให้เสียงที่ตรง บีทอยู่ในระดับที่โอเค ไม่หนักจนทำให้ปวดหัวเวลาฟังนานๆ แถมแยก channel เสียงต่างๆได้ดีพอสมควรอีกด้วยค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะกังวลนะคะ ว่าหูฟังเกมมิ่งเอามาใช้ดูหนังฟังเพลงจะดีหรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถทำได้ค่อนข้างดี ให้เสียงแบบกลาง แต่สำหรับใครที่เป็นสายฟังเพลงแบบ hardcore ต้องการเก็บทุกเม็ด อยากได้ยินทุกอย่างจริงๆ อาจจะต้องไปใช้หูฟังที่ออกแบบมาเพื่อการฟังเพลงโดยเฉพาะนะคะ โดยรวม Onikuma K เก้า รุ่นหูแมวสีดำตัวนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าประทับใจสำหรับน้องจีนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ซึ่งในส่วนของราคานั้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น สามจุดห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรุ่น เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพทั้งงานดีไซน์และสเปคภายในแล้วจีว่าคุ้มค่ะ และก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่สนใจหูฟัง Onikuma K เก้า หูแมวรุ่นนี้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Onikuma by Soulstone Thailand นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ